โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ SRBAC นะครับ SRBAC นะครับ เป็นการ จัดการ นะฮะระบบ Authentication นะครับ ในเรื่องของ การให้สิทธิการเข้าถึง Action ต่างๆ ใน Controller ต่างๆ นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะ manage นะครับ permission ของ user ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ ตัว ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดนะครับ จะอยู่ที่ yiiframework.com/extension/srbac นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้ได้ ตรงนี้ยังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อย โอเคนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ อยู่ข้างในนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ลักษณะนี้นะฮะ มี SRBAC โอเคนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับของเรานะครับ เราก็มาที่ตัว Yii Application ของเรานะครับ นะฮะ Yii Application นะครับ หลังจากนั้นนะครับเข้าไปที่โฟลเดอร์ Protect นะครับ แล้วทำการสร้าง นะครับ โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Modules นะครับ Modules นะครับ ขึ้นมาแล้วเราหลังจากนั้นเราก็เอา SRBAC ที่อยู่ในโฟลเดอร์นะครับ SRBAC ตัวนี้นะ SRBAC ตัวนี้นะครับ มา export นะฮะลากมาวางตรงนี้นะครับ เราก็ได้โครงสร้างลักษณะนี้ โอเคนะครับ ซึ่งมีไกด์ให้ด้วยนะครับ ซึ่งมีไกด์ให้ด้วยโอเคนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการนะครับไปเปิด นะครับไฟล์ config ของเรานะครับ ที่อยู่ใน protect config main.php โอเคนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วหน้าตาลักษณะนี้ ทีนี้เราไปดูในส่วนของ import นะฮะ ในส่วนของ import นะครับ เดี๋ยว เราจะเพิ่มนะครับ ตัว ข้อมูลตรงนี้นะครับ เพิ่มข้อมูลตรงนี้ก็คือ enter ลงมานะครับ แล้วก็ พิมพ์ข้อมูลใส่เข้าไปนะครับ ลักษณะนี้ก็คือ เราจะลิงก์ไปที่ application นะครับ folder module นะครับ SRBAC นะครับ ลิงก์ไปที่ controller ที่เป็น Essbase controller นะครับ ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของ ส่วนนี้นะครับที่เป็น array return นะครับ เราก็ import เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ component นะครับ เราก็ไปเพิ่มนะครับ ในส่วนของ Authentication Manager นะครับ ก็ลิงก์ไปที่ ตัว SDB นะครับ Authentication Manager นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วอีกที่หนึ่งก็คือในส่วนของโมดูลนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับ ในส่วนของโมดูลก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ Enter ลงมานะครับ แล้วก็ทำการวาง ลงไปนะครับ ก็คือลักษณะนี้นะครับ โอเคนะฮะ โอเค ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือ การติดตั้ง SRBAC นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ โมดูลนะครับ SRBAC นะครับ Component นะครับ มาดูตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับ ผิดที่นะฮะ โมดูล SRBAC Component นะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ในนี้นะครับ ไฟล์ PHP นะครับ ตั้งชื่อว่า allow นะครับ นะครับ allow นะครับ create นะครับ ตรงนี้ก็ ให้มัน return array โอเคนะครับ return array โอเค โอเค หลังจากที่เรา ตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการรันนะครับ โดยพิมพ์ที่ index.php/srbac นะครับ enter นะฮะ รอสักพักหนึ่งนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม Database มีการเปลี่ยนแปลงไหมฮะ โอเค โอเคนะครับ พอดีพิมพ์ผิดนะฮะ ก็นะครับ ต้องเข้าที่ นะครับ question mark นะครับ ตัวแปร r เท่ากับ srbac นะครับ มันจะเข้าหน้านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ตัว user.php ของเรา ยังไม่มีนะฮะ ยังไม่มี นะครับ ก็คือตัว controller user ตัวนี้นะครับ ของเรายังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการ create นะครับ ใหม่ โอเคนะครับ โอเคครับ ก็ เข้าไปทำการสร้างโมเดลเลยแล้วกันนะครับ โดยใช้ Yii Generator นะฮะ โอเค เรามี table นะครับ user นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่ ชื่อตาราง ล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ โอเค รอสักครู่นะฮะ โอเค อันนี้คือตาราง user นะครับ user ของเรา ก็ทำการ model generator นะครับ generate user นะครับ โอเค preview แล้วก็ generate โอเค แล้วก็มาแก้โค้ดนิดหนึ่งนะฮะ ในส่วนที่เป็น user class นะครับ โอเค ใส่ s เข้าไป โอเคนะครับ ลอง กลับไปดูในส่วนที่เป็น SRBAC นะครับ ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้จะต้อง install แบบ manual นะครับ อ๋อ ยังไม่ได้นะครับ user เหมือนเดิม โมดูล โมเดล โอเค โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ โอเคครับ เมื่อกี้ error ตรงนี้นะฮะ class user เมื่อกี้มี s นะครับ เราก็เปลี่ยนแบบไม่มี s ละนะฮะ แต่ว่าเราก็ใช้ table user ที่มี s นะครับ ก็เข้าไปทำการ run ตัวนี้ขึ้นมานะครับ SRBAC นะฮะ จะเข้าสู่หน้านี้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งเมื่อกี้ชื่อ field เราก็ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เป็น user ID ตัวนี้นะครับ โอเค ก็ทำการกด install นะครับ install เข้าไป โอเค Successful โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ดู front page นะครับ จะมีหน้าตาลักษณะไหน ประมาณนี้นะครับ โอเค manage item นะครับ โอเคตอนนี้มี item เดียวนะฮะ Authority นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือ SRBAC ที่ช่วยให้เราจัดการในเรื่องของการเข้าถึงระดับ Action นะครับ ใน Controller ใน Yii Framework ของเรานะครับ ก็จะช่วยให้เรานะครับ สามารถที่จะจัดการ User นะครับ ในการกำหนดสิทธิการเข้าถึงได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะสมัครรับข้อมูลหรือ subscribe เพื่อให้กำลังใจได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ